วิกฤตสแกมเมอร์ล้อมรัฐบาล สสเป็นผู้หลอกลวง GDP ดิ่งเหว สหรัฐอาจคว่ำบาตรไทย สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเจาะลึกวิกฤตที่เรียกว่ารัฐบาลสแกมเมอร์อนุทินหนีเถอะ ที่บ่งชี้ว่าปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติได้มาตบทับรัฐบาลเต็มๆ จนดูเหมือนว่ารัฐบาลถูกล้อมรอบไปด้วยอาชญากรรมเหล่านี้ครับ
ฟังดูรุนแรงมากค่ะ แล้วรัฐบาลอนุทินสมควรถูกเรียกว่ารัฐบาลสแกมเมอร์จริงหรือไม่คะ แล้วความรับผิดชอบของผู้ที่เกี่ยวข้องในพรรคการเมืองคืออะไรคะ
ความขัดแย้งเกิดขึ้นเมื่อปรากฏว่า มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นสสเป็นตัวสแกมเมอร์เสียเองซึ่งเป็นประเด็นที่คนรู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วครับทำให้เกิดคำถามว่า เมื่อพรรคที่สสดังกล่าวสังกัดอยู่แล้ว จะแสดงความรับผิดชอบอย่างไร เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางของการฟอกเงินและการหลอกลวงครับ
การมีสสที่เป็นสแกมเมอร์ส่งผลกระทบต่อเกียรติภูมิของสภาอย่างไรคะ
ส่งผลกระทบอย่างหนักหนาสาหัสมากครับ สสผู้นี้ถูกตั้งคำถามอย่างรุนแรงว่า อาชีพหลักเป็นสแกมเมอร์ ส่วนอาชีพเสริมเป็นสสหรือไม่ ทั้งที่ประชาชนได้เลือกคนเหล่านี้เข้าไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติ การมีสสเป็นสแกมเมอร์ถือเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสมาก และทำให้ประเทศถูกมองว่ามีนักการเมืองเฮงซวย และเป็นสีเทาพรรคต้นสังกัดจึงต้องแสดงความรับผิดชอบอย่างชัดเจนครับ นอกจากปัญหาอาชญากรรมแล้ว สถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศก็กำลังเข้าขั้นวิกฤตครับ
หนูเห็นรายงานว่าอัตราการเติบโตของ GDP กำลังดิ่งลงอย่างน่าตกใจ โดยคาดการณ์ว่าไตรมาสสุดท้ายจะเหลือเพียง 0.3%ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แม้ประเทศกำลังจะตายอยู่แล้วด้วยตัวเลข GDP ที่ต่ำนี้ แต่ดราม่าคือนายกอนุทินกลับดูเหมือนจะมีความสุขกับการดำเนินนโยบายแจกเงิน เช่น เงินคนละครึ่งหรือเงินบัตรคนจน โดยมีเป้าหมายเพื่อหวังจะเป็นนายกในวันข้างหน้า การทำงานโดยการแจกเงินอย่างเดียวนั้นถูกมองว่าไม่มีทางหรอก และนโยบายแจกเงินดังกล่าว ยังถูกวิจารณ์ว่าไม่ครอบคลุมและไม่ทั่วถึงทำให้ประชาชนรากหญ้าจำนวนมากทำได้แค่นั่งมองเขากิน
แล้วนโยบายฟรีวีซ่าที่รัฐบาลใช้อยู่ในปัจจุบันเป็นสาเหตุหลักที่เปิดช่องให้โจรสแกมเมอร์เข้ามาในไทยอย่างเสรีจริงหรือไม่คะ
การให้ฟรีวีซ่าถูกมองว่าเป็นการเปิดทางให้ใครจะเข้าใครจะออกก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นโจรหรือสแกมเมอร์ก็สามารถเข้ามาอยู่ในไทยได้อย่างสบาย บิ๊กโจ๊กได้เสนอให้รัฐบาลต้องเลิกฟรีวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวไทย และจัดการกับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่อยู่เกินกำหนดหรือ overstay ทันที เพราะพวกที่อยู่เกินกำหนดนั้นทำผิดกฎหมายแน่นอน หากไม่ยกเลิกและตรวจเข้มข้น ก็เท่ากับว่ากำลังเอาแต่โจรเข้ามาในเมืองไทย ซึ่งสอดคล้องกับกรณีที่มีชาวจีนเทาเข้ามาซื้อบ้านหรูและคอนโดราคาแพง โดยใช้ระบบนอมินี
ความกังวลได้ถูกยกระดับไปถึงขั้นที่ว่าประเทศไทยได้กลายเป็นศูนย์กลางของการฟอกเงินและแก๊งสแกมเมอร์เทียบเท่ากัมพูชาแล้วจริงหรือคะ
มีหลักฐานใดที่สนับสนุนเรื่องนี้บ้างครับ หลักฐานที่สนับสนุนคือการที่หลายคดีอาชญากรรมข้ามชาติเกิดขึ้นในเมืองไทย และมีการอนุมานว่าไทยคือแหล่งฟอกเงิน และแหล่งสแกมเมอร์ การฟอกเงินในไทยใช้วิธีหลากหลาย เช่น การใช้ร้านทองและขนทองไปกัมพูชา การซื้ออสังหาริมทรัพย์ และบ้านจัดสรร โดยใช้เงินจำนวนมากมาซื้อบ้านโดยผ่านโนมินีคนไทย และการตั้งมูลนิธิโดยใช้มูลนิธิเป็นมูลนิธิม้า นอกจากนี้สแกมเมอร์ยังไปอยู่ตามตึกและอาคารต่างๆ ในไทยเต็มไปหมด ซึ่งเป็นฐานฟอกเงินครับ
แล้วความเฉื่อยชาของรัฐบาลไทยในการจัดการปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติอาจนำไปสู่การถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐอเมริกาหรือไม่คะ
มีการเตือนว่ารัฐบาลชุดนี้อาจจะต้องเจอของแข็งจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็คือการโดนคว่ำบาตรเนื่องจากรัฐบาลไม่ดำเนินการอย่างจริงจัง ในขณะที่สหรัฐอเมริกากำลังออกกฎหมายอาชญากรข้ามชาติ เพื่อปราบปรามสแกมเมอร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สหรัฐอเมริกาจะใช้ภาพกว้างในการพิจารณา หากไทยถูกมองว่ามีความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน และปล่อยให้กิจกรรมฟอกเงินเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง การคว่ำบาตรก็จะส่งผลกระทบอย่างแน่นอน อีกประเด็นที่สร้างความรันทดใจอย่างยิ่งคือ เหตุใดรัฐบาลไทยจึงไม่สามารถช่วยเหลือคนไทย ที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาได้เหมือนรัฐบาลเกาหลีใต้ ทั้งที่มีคนไทยถูกทรมานและตกนรกชัดเจนนับพันคน
ความล่าช้าของรัฐบาลไทยในการดำเนินการเอาคนไทยกลับมาทำให้เกิดคำถามว่าคนไทยไม่มีราคาเลยหรือ เป็นเพียงไส้เดือนกิ้งกือหรือเศษขยะหรืออย่างไรคะ
นี่คือประเด็นที่คนไทยถามถึงความรับผิดชอบ และการขาด action ในการช่วยเหลือคนไทยให้กลับมา ในขณะที่เกาหลีใต้ได้แสดงความอาจหาญโดยส่งรัฐมนตรีช่วยเข้ามาเจรจากับผู้นำกัมพูชา ยังไม่สะทกสะท้านเพื่อเอาคนเขากลับ ความแตกต่างในการดำเนินการนี้ทำให้เกิดคำถามอย่างรุนแรงต่อรัฐบาลไทยครับ
และในสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจทำไมรัฐบาลจึงยังคงเดินหน้าใช้เงินหลายหมื่นบาท ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้ประโยชน์โดยตรงค่ะ
ฝ่ายวิจารณ์มองว่าเงินจำนวนนี้ควรจะนำไปช่วยเหลือประชาชนที่กำลังอดอยาก หรือนำไปทำกำแพงชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งน่าจะมีประโยชน์มากกว่า การแก้ไขรัฐธรรมนูญในตอนนี้ถูกเปรียบเปรยว่าจิ้มปลาร้ากินไม่ได้ และถูกมองว่ามีแรงจูงใจจากผลประโยชน์ส่วนตัวของนักการเมือง ควรยุติไว้ก่อน และนำเงินที่จะทุ่มกับการแก้รัฐธรรมนูญมาช่วยปากท้องประชาชนก่อนครับ
สำหรับวันนี้เราก็ได้วิเคราะห์เจาะลึกวิกฤตสแกมเมอร์ที่ล้อมรัฐบาล และความท้าทายทางเศรษฐกิจที่ไทยกำลังเผชิญอยู่แล้วนะคะ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปนะครับ เราสองคนสวัสดีครับ